พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตน้ำตาลทราย ลวดลายงามเครื่องปั้น จักสานเครื่องใช้ อุ่นไอบ่อน้ำร้อน ลือกระฉอดมนุษย์เกาะคา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาพรทิพย์มณีค่ะ คุณครูกศนตำบลเกาะคาค่ะ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะคาค่ะ จังหวัดลำปาง วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ตำบลเกาะคาของเรา จะเป็นอะไรนั้นเรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาพบกับนะคะเจ้าของแหล่งเรียนรู้ของเรานะคะ แหล่งเรียนรู้อะไรกัน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้แม่พานะคะ หรือแม่สีดาพรใช่ไหมคะ
จิดาภา
ค่ะสีดาภานะคะได้แนะนำนะคะ แหล่งเรียนรู้ของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็ก <coughs> จิดาภาโอสถนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 16 หมู่ 4 ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นแหล่งเรียนรู้ของตำบลเกาะคา มีข้าวแตนที่เป็นสิ่งที่จะแนะนำนะคะ มีข้าวแตนหลากหลายรสชาติ มีทั้งข้าวแตนคำเดียวที่คือเราเป็นคิดค้นเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย เราเริ่มทำข้าวแตนมาตั้งแต่ปี 39 เริ่มมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ คือมีข้าวแตนเนี่ยมาเกิดมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านเราน่ะ มันมีการใส่บาตรแล้วเหลือจากข้าวเหนียวที่ก้นบาตรเยอะ ผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อสมัยก่อนเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เอามาทำเป็นข้าวแตนเป็นกลมๆกลมใหญ่ ๆ แล้วเพื่อที่จะ <coughs> มาทอดในการประเพณีท้องถิ่นคือเป็นงานท้องถิ่นประเพณีของพวกเราคือสงกรานต์บ้าง งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวชงานอะไรพวกนี้ที่มันเข้ามาเหลือแล้วเขาก็เอามาทอด เมื่อก่อนมันจะเป็นข้าวเหนียวจากก้นบาตรแล้วก็เอามาทอดก็มันก็จะเหมือนมันพองแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับรังแตนอะเหมือนข้าวเลยกลายเป็นชื่อของข้าวแตนเกิดขึ้นมา แล้วแหล่งของเราอะจังหวัดลำปางเมื่อก่อนอำเภอเกาะคามันมีโรงงานน้ำตาลนะคะ โรงงานน้ำตาลอยู่ที่อำเภอเกาะคา เราเลยคนผู้เฒ่าผู้แก่เลยคิดค้นว่าเราน่าจะเอาน้ำตาลอะเอามาโรยหน้าให้มันออกหวานๆพอเราตักออกมาแล้วเราก็ทอดทอดเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำอ้อยหรือน้ำตาลเนี่ยมาโรยหน้า การจึงมาเกิดขึ้นมาคือข้าวแตนของจังหวัดลำปางที่เกิดขึ้นเป็นของจังหวัดแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ เป็นข้าวแตนลำปาง อันนี้เป็นหน้าธัญพืชนะเจ้า เราจะเอาอันนี้ธัญพืชต่างๆ เม็ดฟัก แครอท ฟักเขียวเอามาเชื่อมแล้วก็มาแต่งหน้า แล้วก็ถั่วเขียวมาแต่งหน้าเจ้า แล้วก็ถั่วลิสงจะเอามาแต่งหน้าให้เป็นตกแต่งให้เป็นหน้าธัญพืชที่เพื่อสุขภาพเจ้า อันนี้เป็นเพื่อสุขภาพ แล้วจากหน้าธัญพืชกลมใหญ่ แล้วเราจะมาคำเดียวที่มีลูกค้าตอบรับเยอะมาก คือคำเดียวมันทานง่าย ทานในรถก็ได้ มันบ่หัก มันบ่แตกเจ้า มันจะมีหน้ารสจืด รสหวาน หน้างานะเจ้า แต่รสจืดนี่มันจะสามารถเป็นพักเบรก แล้วก็กินกับกาแฟ เป็นของเบรก พักเบรกได้เจ้า แล้ว กล่องเจ้า อันนี้คือกล่องที่เป็นของฝากเนี่ยค่ะ อันนี้มีหน้าธัญพืชกับคำเดียว แล้วก็กล่องเล็กๆ ก็คือกล่องหมูหยอง กับกล่องคำเดียวเล็กๆ นี่ค่ะ นะ อันนี้ในราคาที่ส่ง 15 บาทเจ้า อันนี้นะเป็นกล่องเล็กๆ เจ้า เพื่ออันนี้ของนักศึกษาหรือของผู้ทานที่ได้ง่าย และเป็นของฝากได้เจ้า
ค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่ผ่านมายังพื้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ มาไหว้วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาชมนะคะ แหล่งเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ข้าวแต๋นจิรวัฒน์ข้าวแต๋นนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านหนองลายตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาของเรานะคะ สามารถซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ หรือเทศกาลที่สำคัญต่างๆนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ